กะเพราปูนี่ชูเลยในร้าน ใครมาก็ต้องสั่งบางทีลงจากรถมาไม่ได้กินก็ขึ้นรถเลยกลับบ้านเลย จะมากินแต่กะเพราปูอย่างเดียวเลย ความชำนาญของเราแม่ไม่เคยชิมเลย กระทะต่อกระทะเลย จะมีการชั่งตวง อันนี้ใส่เท่านี้เท่านี้แม่จะความจำแม่จะเป็นอย่างนั้นตลอด8 โมงเป๊ะบางทีแม่ยังไม่เปิดหน้าบ้านเลยนะเขามารอใต้ต้นมะม่วงก็มีตั้งแต่6 โมงเช้าแม่ก็เลยงงกับเขาเหมือนกัน <laughs> สวัสดีค่ะ แม่ชื่อเจ๊ออย เจ้าของร้านกะเพราปู เมื่อก่อนแม่เคยทำงานโรงงาน แต่แม่เป็นคนชอบทำอาหาร บางทีแม่ก็ทำอาหารไปขายที่โรงงาน อยากเปิดร้านอาหาร
อยากเปิด
แต่เราไม่ถนัดในด้านนี้ เราคิดว่าเรากลัวไปไม่รอด คลอดลูกก็เลยออกงานอยู่บ้านเลี้ยงลูก ก็เลยตัดสินใจลองดูสักตั้ง ก็เลยลองเปิดร้านดู แม่ไม่มีอุปสรรคหรอกแม่ก็คือแม่ขายประมาณ5 ปี แม่ก็มีลูกค้าประจำแม่แล้ว แม่จะมีอุปสรรคตอนต่อเมื่อที่เจอโควิดนี่แม่ร่วงเลย เหมือนนับหนึ่งใหม่หมดเลย ก็ต้องประคองร้านให้อยู่ จนมาไม่มีโควิดแล้วนี่ก็ลูกค้าก็เริ่มทยอยเข้าหากลับมา
ก็จนผ่านมาได้
เริ่มต้นแม่ขายตามสั่งนิดหน่อย มีหมูกับไก่ เอาเมนูเสริมขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนทุกวันนี้มีเมนูเยอะมาก มีปลาข้างเหลือง แล้วก็มีหอยแมงภู่ มีกะเพราปู แล้วก็มีกุ้ง มีหมึก
กุ้งหมึกนี่ทำอะไรทอดกระเทียม
ก็หลายอย่างลูกบางทีก็ผัดพริกแกง ทอดกระเทียม ผัดเผ็ด ผัดชา ได้หมด แล้วแต่ลูกค้าสั่ง มีส้มตำ มีตำโคราช ตำข้าวโพดไข่เค็ม ตำปูปลาร้า ตำกุ้งสด แล้วก็ตำซั่ว ความชำนาญของเราแม่ไม่เคยชิมเลย กระทะต่อกระทะเลย ทุกวันแม่ทำอย่างนี้แม้กระทั่งน้ำซุปแม่ยังไม่เคยชิม จะมีการชั่งตวง อันนี้ใส่เท่านี้เท่านี้แม่จะความจำแม่จะเป็นอย่างนั้นตลอด
แต่รสชาติเราก็จะทำแบบกลางๆไว้
ใช่กลางไว้ใครอยากกินเค็มไปเติมเอง ถ้าเผ็ดก็คือเผ็ดเลย แต่ถ้าไม่เผ็ดก็คือแม่จะไปปลายช้อน เพราะแม่จะทำความชินของแม่ทุกวัน คือถ้าเป็นกะเพราทะเลนะ ปกติจานละอยู่ที่60กะเพราปูไข่ดาวถาดละ100กุ้งหมึกกระเทียมก็ถาดก็ 100แต่ก็จะเยอะกว่าปกติ
เป็นถาดเลย
แม่เป็นคนเสียงดัง บางคนกลัวแม่ แต่แม่เสียงดังเองไม่มีอะไรหรอกมาจากเชียงใหม่
ไม่มีอะไรเช้า
มาเกือบทุกจังหวัดน่ะระยองขนาดระยองดงทะเลแท้ๆเขาก็ยังมาหาเรา
ตั้ง อาหารทะเล ยังมากิน
แม่ก็เลยงงกับเขาเหมือนกัน <laughs> ถ้ามาที่ร้านให้เข้าไปจับ Google Map ได้เลย พิมพ์เข้าไปว่าครัวเจ๊ออยกะเพราปูปุ๊บ GPS นำถึงร้านเลย แม่เปิด8 โมง ปิด3 โมงครึ่ง แม่จะหยุดทุกวันจันทร์ ใครมาเที่ยวพัทยาก็แวะมาหาเจ๊ออยกะเพราปูได้นะคะ
ชลบุรีเนาะ